ซื้อไม่ได้ฮีโรชิซื้อไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ไปซื้อเรื่องเขาแต่ซื้อไม่ติดแค่นั้นเองแต่ว่าเคสเนี้ยที่อ้าวเคสเนี้ยที่พวกพวกน้องๆมันไม่โอเค ก็คือตอนดูในห้องประกาศใบยัง
ประกาศใบ
ไม่ใช่ของไม่ใช่ของไดมอนเฮดนะ ไม่ใช่ของเคสไดมอนเฮดนะที่เพิ่งโดนไปอะเอา
อ่ะทำไมอ่ะ
ขึ้นข้างบนอีกคนหนึ่ง
ด่าด่าด่าพ่อเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
กินข้าวอยู่
ดีอะ
ก็เป็นโปรแกรมช่วยเล่นนะพี่แล้วเราเราเล่นกับเขามาหลายลีด้วย
เราเล่นกับเขาเราเราแพ้เขามาหลายลีด้วย
ใครอ่ะ
แก๊งอะไรอ่ะ
GAGEENANG ไง
จากินัง
เฮ้ย
เฮ้ยพูดอะไรอ่ะ
ใช่ปะเนี่ย
อ่ะ
อ้าวก็ถามแก๊งอะไรก็ตอบ
ก็ชื่อย่อไง
ชื่อย่อเขาไง
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือปืนก็คือ
จริงนะมันมันตีหัวไม่แตกนะ
ปืน ปืน GAGEENANG ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ปืนครับพี่เขาเล่นในไฟมั้ง
อ่า
ต้องไปรอ พูดมาเลยมันพูดมาขนาดนี้แล้วมันไม่นั่งเป็นเสียงเลยละ
ปิดไม่ทัน
คนไหนรู้จักนะ
เพื่อนใครนะ
ไอตอแกรู้จักเปล่าตอแก๊ส
แป๊บนึงนะ
กูรู้จักอะไรอีกแล้วนี่ เออเว้ยเว้ย
เอ่อ
ไอ้ดีไปไหนวะไอ้ดีอ่ะ
ห้องประกาศอะไรนะประกาศใบใช่ปะ
ใช่ครับใช่
อยู่อยู่อยู่เฮ้ยอยู่
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะ
มึงรู้ได้
เฮ้ยเฮ้ยดิ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
อย่างเงี้ยนะ
เฮียเล่นเกมมึงดี
อ่ะประกาศใบห้องอะไรประประกาศใบหรือรับโทษ
ต้องรับโทษครับพี่
ลงโทษ GAGEENANG วิทย์อ๋อคือเราเล่นกับเขามาหลายลี่มันมันก็ทำให้เราคิดได้ว่าเออที่แพ้เพราะว่าบวกช่วยเล่นหรือเปล่าถูกไหมที่เราสงสัยอ่ะ
คนนี้เขาเล่นปืนเหรอพี่
คนนี้ไม่เล่นปืนเล่นกลางไฟ
อ๋อ
มันเสียผลประโยชน์เราหรือเปล่าพี่
คนนี้ก็เสียงดังๆในไฟอะคนนี้แหละ
ตัวลั่นอ่ะ
น้องเสียประโยชน์ดีกว่าพี่
ใช้โปรแกรมช่วยเล่นว่ะแป๊บนึงนะ
เนี่ยพี่สองสองคน
พี่ตอดพี่เฉินออฟสเต็ปโหดแล้วนะฟรีเอเจนต์นะพี่ตอด
มันไม่เล่นแล้วเนี่ย
พี่เฉินหลง
เฮ้ย
มันดีมันไม่อยู่นี่พี่ต้องกดวอล
อืมเคสนี้ตอนว่าไงอ่ะ
มีมีกี่คนอ่ะมันมีคนหนึ่งใช่ไหมคนเดียวใช่ปะ
ใช่ครับ
เออในกรณีนี้ก็ต้องถามพี่ต้าว่ะเราเล่นกับเขาบ่อยมากอะแล้วตอนเขาเราเล่นกับเขาไอ้ไอ้นี่ยังอยู่เลยชื่อไหม
อยู่อยู่พี่อยู่
อยู่อยู่ตลอด
ร้อยอะ
ได้มากี่ลี่อ่ะ
สามลีติดอ่ะสามลีติดอ่ะ
อืมอืมอันนี้น่าคุย อันนี้น่าคุยกับพี่ต้านะลองเรียกพี่ต้ามาคนหนึ่งดิเดินไปเรียกหน่อย
สายฟ้าอยู่เปล่า
เขาจะร้องอะไรนะพี่ วันวันนี้วันนี้ฝนตกไหมพี่
ฝนตกเด็กอ่ะ
ไม่พี่
ฟ้าร้องฟ้าร้อง
ส่วนเคสที่โดชิก็คือแบบที่เขาแทงสวนที่พี่ฟ้าด่าสวนก็คือไม่ได้อะไรใช่ปะก็ปล่อยเลยนะ
ว่าปล่อยไปเลยไม่ต้องไปพูดถึงเขา
ปล่อยไปก่อน
เราเรื่องใหม่ดีกว่า
ไอ้ดับไม่เล่นใช่ไหมพี่ไอ้ดับอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเล่นก็ได้นะเดี๋ยวค่อยเล่นก็ได้นะเดี๋ยวค่อยเข้าไป
ฟรีนะพี่
ไม่เดี๋ยวค่อยเข้าไป
โอเคฟรีมีสายสี่อยู่มีสายสี่มีสายสี่กับฮิโรชินั่นแหละ
ไอเสียไม่ได้อันนี้เราคุยก่อน ที่รับสารมาแต่ว่าไม่ไม่รู้นะว่าว่าว่าจากเหตุการณ์มันเป็นยังไงเตือนเฉยนะระวังเรื่องชุบค่าชุบค่าชุบค่าที่เป็นสภาวคิวนะถ้ามันมีเหตุผลในการชุบคุยแทงอะไรเงี้ยไม่ว่ากันหรอก
อ่ะตอนชุบชุบเขามาคุยครับ
ชุบคุยครับ
คุยครับมีมีมีชุบคุย
ระวังนะระวังนะ
เขาเงียบแล้วเขาก็พูดแบบมันเงียบแล้วมันก็เดินเนี่ยอย่างเงี้ยแบบไม่พูดอ่ะ
อาวุธด้วยนี่พี่ตอน
โอเคโอเค
มันมันมันมีครับมันมีที่เพราะว่า
ไม่ไม่ใช่ว่าชุบ
ชุบมันชุบแทงไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ครับ
คือชุบคือเขาอ่านง่ายพี่ต้าคืออ่าสายฟ้าขอพูดมาตอนเขาตายถูกไหมครับแล้วก็บอกเฮ้ยมาแทงอะไรมาทำอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่าผมก็ชุบ
อะไรก็เลยชุบขึ้นมาคุยแล้วก็ชุบอีกคนหนึ่งก็คือตัวต้นเหตุ
ครับ
อ่าแล้วคราวนี้ก็ชุบมาคุยสักแป๊บหนึ่งแล้วก็อีกคนที่ต้นเหตุก็พูดเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยอะไรเงี้ยแล้ววันเนี้ย
แล้วตอนเนี้ยต้องระวังคือเขาตอนนี้เขาก็เขาก็กำลังพยายามพยายามลือเต็มที่ว่าทำไมพี่ถึงไม่ไม่ปรับหรือไม่ปลดโปรเทคเขามาแทงพวกผมอะไรพี่ถึงพี่ก็ได้แต่บอกว่าพี่ไม่รู้ว่ามันมันมีเหตุในการที่เขาแทงเช่นเราไปกวนตีนแล้วเขาแทงเขาก็ไม่ผิดนะโดนกวนตีนอะอะไรประมาณนั้นพี่เลยว่าพี่คงไม่ได้ไม่ได้ปลดหรืออะไรแต่ที่บอกก็คือจะมาเตือนพวกเราเรื่องสปาคิวแต่ถ้า
ได้ครับพี่ได้ได้ครับ
มาแล้วเขาเดินเดินอันเนี้ยเข้าใจ
มีหลักฐานอะไรได้หมดเลยพี่ผมเก็บหลักฐานไว้ให้แล้วอันนี้อันนี้อันนี้ที่ผมเรียกพี่มาคุยก็เนี่ยให้ให้น้องๆเราก็ได้เพราะว่ามันมีเคสที่ห้องลงโทษลงโทษนะพี่ห้องประกาศใบ
ทำไมอ่ะ
ก็เคสที่พวกผมแพ้ story มาทีทีไม่ใช่ของผมนะเอาเคสเคสก่อนหน้านั้นสามสามสี่ story ติดอ่ะ
ทำไมอ่ะมันมันเป็นยังไง
น้องมันเอะใจ
เรื่องเรื่องปืนใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เคสปืนไอ้เคสปืนก็ส่วนหนึ่งพี่แต่เอาเคสก่อนหน้านั้นดีกว่าพี่
ครับ
เคสเคสปืนพวกผมไม่ติดใจกับอะไร
คือคนชื่อวิทย์เจพาวเขาอยู่ใน GAGEENANG พี่แล้วเราพวกผมเล่นกับ GAGEENANG มาหลายลีมากพี่
คนชื่ออะไรนะครับ
วิทย์วิทย์วิทย์เจพาว
ขอดูขอดูขอดูสักครู่ครับอันนี้พี่ไม่รู้เรื่องเรื่องไปอะไรพี่เรื่องเรื่องคนนี้ไม่รู้รู้แต่เรื่องปืนเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวขอดูแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดียวห้องประกาศใบเนาะ
ลงโทษเลยพี่
ห้องลงโทษที่เป็นรูปใบเหลืองใบส้มใบแดง
เรื่องปืนเหรอ
ใช่ครับใช่
GAGEENANG เล่นโปรปืนเหรอไม่ไม่หรอกมั้ง
ก็คนนี่นี่ไงโทกินซ่าอะไรนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่วิวิเจพาวเขาอยู่GAGEENANG พี่แล้วพวกผมเล่นGAGEENANGมาสามลีติดอะพี่แล้วก็แพ้มาหมดเลย
สี่ลีเลย
คืออะไรโปรเหรอ
ใช่ครับใช่ใช้โปรแกรมช่วยเล่น
เย็ดเป็ดและและไอไอไอกินซ่านี่พวกมึงโดนด้วยปะเนี่ย
โดน
โดนครับ
โดนเมื่อวานนะพี่คือโดนโดนหมดเลยอะที่ประกาศล่าสุดอะพี่แต่ว่าของเดมอนเฮดของของของคนเมื่อวาน
คือพี่เข้าใจว่าทุกทุกคนพยายามจะบอกว่าไม่ว่าจะแก๊ง
ตอนกินซ่าเราไม่โดนนะตอนกินซ่าเราไม่โดนเขาเพิ่งเข้า
คนตามนี้แล้วกันเขาจะพยายามบอกพี่ว่าแล้วของที่ใช้เล่นไปที่เสียไป
เพิ่งเข้าตอนไหน
ตรงนี้กับผลประโยชน์อะไร
เจอเขาเล่นปืนโกพัดนะ
นั่นนะ
มันเล่นอยู่ตรงกลาง
ในมุมในมุมถ้าอยากให้เข้าใจพี่เราเรา
ตั้งแต่
อะไร
โอเคเข้าใจครับ
ประมาณไหนอะไรก็
อ่าเข้าใจในมุมพี่ต้าครับแต่ว่าที่ที่
แต่ถ้าอยากให้ถ้าบอกว่าอยากให้ช่วยดูแลหน่อยอะไรเงี้ยแต่ลำพังให้พี่มาคืนเงิน
เอ้าไม่ไม่ต้องครับพี่ไม่ต้องไม่
แต่ถ้าช่วยเรื่องเกาะกระสุนแล้วพี่พอช่วยแต่ก็ต้องยอมรับว่าพี่ต้องช่วยกับทุกแก๊งที่ได้ผลกระทบถูกไหม
ครับพี่
ประมาณนี้มากกว่า
อยากอยากนั่นแหละครับมันมันมันเสียดายของไอ้ที่เล่นกับเขาไปแล้วแบบว่าแบบอ่าอยากแบบชดชดเชยนิดหน่อยก็ได้ครับนิดเดียว
เราต้องเข้าใจแล้วไอ้คนนั้นอยู่จากGAGEENANGเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับคนชื่อวิทย์นะครับ
แจ๊เช็คได้ไหมอยู่จริงๆก็หรือมันมีของเก่า
แล้วคนชื่ออะไรอ่ะโตกิมไอโทตอ
เล่นกับGAGEENANGกี่รอบครับ
ตอดกิมซ่านี่ใครโอ้ยสี่สี่สามสี่รอบอะครับ
แล้วคนนี้เขาอยู่เขาเขาเขาอยู่มากูถ้ากูถามโง่ๆเลยเขาใช้มานานยังมีคนได้ผลกระทบเยอะไหม
ให้สภาเช็คดีกว่าครับ
ตอนเล่นน่ะ
มานาน
เขาอยู่มานานน่าจะนานแล้วครับ
นะผมเห็นชื่อนานแล้ว
อ้าวคือแชทบอกเขาออกนานแล้ว
ส่วนในตอนกินท่านี่เป็นมือปืนในบ้านเฮดไงพี่เมื่อวานที่เขายืนที่รถอย่างเดียว
เซล่าไม่ใช่หรอว่าเขา
แก๊งอะไร
คือเขายืมตัวมันมันก็จุดเริ่มต้นมาจากอะไร
ตอนนี้นายชื่อยังอยู่ในสล็อตอยู่เลย
ใคร
ยังไงบ้างใจ
ตอนกิมซ่า
พี่อยากรู้
ครับยังอยู่ในสล็อต
พี่อยากรู้คนชื่อวิทเจพาวเนี่ยว่าแบบเขาออกGAGEENANGไปนานยังมีคนที่ได้ผล
โอ้ผมผมว่าน่าจะผมว่าน่าจะอยู่ยาวลองลองดูได้ครับ
เข้าออกเข้าออกแค่ไหนไปไหนมาบ้างมีใครได้รับผลกระทบจากนี้แต่คงลื้อได้ไม่ลึกนะครับ
ครับได้ครับพี่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่ตาเอาเอาที่นั่นแหละครับ
อาทิตย์นี้ก็ได้เขาไปเล่นที่ไหนมาบ้าง
เอาเอาแค่พวกผมอยากอยากรู้เฉยๆครับพี่ว่า
การเสียไม่ได้เจอคิดในมุมเราเจอGAGEENANGรอบเนี่ยอาทิตย์นี้อาทิตย์เนี้ย
อาทิตย์นี้
ล่าสุดสามรอบอะล่าสุดสามรอบ
หวยเล่นที่อะไรกันเยอะขนาด
สี่นี่สามสี่
สี่รอบเลยมั้ง
สี่ครับพี่
ทุกวันอ่ะรอบนั้น
ทุกวันก็คือจบมาปุ๊บแล้วจนพี่ต้าถามว่ามึงมึง
เออเมื่อไหร่จบอะพี่ต้าบอกจบด้วยดียังไงอะไรเงี้ย
ถ้าพี่เรียกGAGEENANGมามาถามจะน่าเกลียดหรือจะเป็นการตอบ
อ่าพี่พี่พี่ผมว่าพี่เรียกส่วนตัวดีกว่าครับอันนั้น
ใช่ไหมมัน
ใช่ใช่ครับใช่ครับมันเหมือนแบบฟังความผมข้างข้างเดียวพี่ลองไปฟังเขาก็ได้
ฟังแล้วไม่ไหลไปแขวนเขาด้วยดิ
อ่าใช่ครับ
ให้ให้สภาเช็คชื่อก่อนก็ได้ครับว่าอยู่มากี่วันอะไรกี่วัน
อ่าใช่ครับพี่ลองดู
กันถ้าเกิดเขาออกไปนานแล้วพวกผมก็จะได้รู้สึกว่าเออ
มันมัน
ผมไม่ไม่ไม่ได้โดนอะไรจากตรงนั้นเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
แต่ก็มันอยู่นานแล้วมันก็อีกมุมมองหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่าเป็นไงบ้างครับแจ๊คลองลองเข้าๆได้ไหมเข้าออกนานไหมอะไรเอาอะไรอาทิตย์
เขาเขาบังคับเขาบังคับออกไปเมื่อวันที่สิบหกเดือนหก
สิบหกเดือนหก
ก็เดือนนี้ปะ
ใช่สิบวันที่แล้ว
สิบวันที่แล้วแต่ก่อนหน้านั้นมันตีลองเช็คก็ได้ครับ
เขากับคนนี้คนนี้ออกไปเมื่อออกไปเมื่อสิบหกเดือนหกนะครับแล้วทีนี้ก่อนหน้าอ่าก่อนหน้านี้GAGEENANG มีตอรี่กับใครบ้างก่อนวันที่สิบหกอ่ะ
วันที่สิบหกเดือนหกเอ่อเดี๋ยวนะก่อนก่อนสิบหกเดือนหกใช่ไหมพี่
ครับผมหรือวันที่สิบหกเลยอะไรมีใครไหมเขาออกมาครับออกกี่โมง
กับ SMD กับ SMD ช่วงช่วงเดือนเดือนนี้ก็ได้ครับช่วงต้นเดือนถึงอันเนี้ย
วันที่สิบหกเดือนหกก็มีเล่นกับเรา
เออมีมีกับเสียไม่ได้ด้วยพี่หนึ่งหนึ่ง
ลี่หนึ่ง
แล้วก็มี
สิบหกเดือนหกใช่
วันวันที่สิบเดือนหกมีกับไลลัก
อ่าอะไรละอ่าแล้วไง
วันที่เก้าเดือนหกมีกับเสียไม่ได้
วันที่เก้าเนี่ยคนนี้ยังอยู่ในสล็อตไหมหรือว่าเราดูดูได้ไหมเขาเข้าเมื่อไหร่ถ้าเสียไม่ได้น่าจะโดนสองที่ถ้าคนนี้ใช้ตลอดทุกที่นะอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เราเรายกเรายกให้ว่าเป็นใช้ตลอดทุกที่ละแชทบอกแพ้มาทีละห้าล้านโดนด่าฟรีอีกไอ้เหี้ยก็ด่ากูคืนไหมล่ะไอ้เหี้ยเอาก็ด่ากู
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับมันพี่พี่ไม่รู้ไงเพิ่งมารู้
เดือนสิบห้าเดือนหก
สิบห้าเดือนหกสิบหกเดือนหก
สิบห้าสิบหกมันติดกันเลยพี่แล้วก็แล้วก็
มันมี วันที่เก้า
แล้วก็วันที่เก้าวันที่สิบ
เก้า
แจ๊สิบห้ามีป่ะสิบห้า
เก้าสิบห้าสิบ
เอาคนเอาคนมาช่วยเพิ่มไหมแจ๊หรือเอาแก๊ปช่วยอยู่
ผมผมกำลังดูเมื่อที่ผมเจอนะพี่เข้าGAGEENANGล่าสุดก็คือวันที่
แนวหนึ่งแนวหนึ่งมาแนวหนึ่งมาแนวหนึ่ง
ยี่สิบเก้าเดือนสี่พี่ที่เข้าGAGEENANGโยกจากสันดาน
ยี่สิบเก้าเดือนสี่
กำลังให้พี่บังช่วยดู
แล้วแล้วก็หลัง
มาจากไหนนะครับมามาจากไหนนะครับ
กำลัง
สันดานเสียพี่แก๊งนาคี
เอ่อ
เอส เอ สองพี่
อ่าช่างมันอ่ะยี่สิบเก้าเดือนหกมาปุ๊บแล้วได้ออกบ้างไหมอยู่ยาวเลยไหมถึงสิบหกแล้วจะได้ไล่ดูผู้เสียหายแต่ไม่ได้ไล่ให้ลึกขนาดนั้นนะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวแก๊งอื่นมาลำกูไม่เห็นได้บ้างเลย
ครับ
เอาอ่าอ่าช่วงอาทิตย์หลังๆละกัน
อ่าอยู่อยู่ยาวเลยพี่
อยู่ยาวเลยเท่ากับเสร็จไม่ได้กับกากินอากากินังช่วงเดือนเดือนหกเนี่ย
สิบห้าเดือนหกครับสิบห้าเดือนหก
เอาเดือนหกเนี่ยเล่นกับใครบ้างกากินังเดือนหกเล่นกับใครบ้าง
GAGEENANG อ่าเดือนหกมีเล่นกับ เค โอ ดี วันที่หนึ่งครับแล้วก็วันที่เก้าเล่นกับเสียไม่ได้แล้ววันที่สิบเล่นกับไลลัก วันที่สิบหกเล่นกับเสียไม่ได้ วันที่สิบเจ็ดเล่นกับเสียไม่ได้
สิบหกเขาออกแล้วใช่ไหมเอาแล้วสิบห้าไม่มีอ่ะสิบห้าไม่มี
สิบห้าก็เล่นนะพี่
เอ็มดีบอกสิบห้าก็เล่นไม่สิบห้าเขาบอก MD บอกก็เล่นนะเล่นไหมเล่นเขาเล่นเขาเล่นกับอะไรรักนะสิบห้าหรือเราต่อเลยเหรอหรือจำความได้ไหมครับ เอ็ม ดี
ประกาศอันนั้นประกาศหรือเปล่า
ผมว่ามันเล่นกันสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเลยนะพี่
ผมเอาง่ายๆมันเล่นติดต่อกันอ่ะมันผมแพ้มาสามวันนั่นเออมันมีมันมีอยู่ของผมมีอยู่พี่
พี่ต้าบอกว่ามันจะจบสวยยังไงจำได้ไหมพี่
เออเออแต่พี่จำวันที่ไม่ได้ไง
ใช่มันมัน
เรื่องนั้น
คือมันจะมีสองสองวันที่แบบว่าผมให้น้องแบบสมมุติว่ามันแบบไม่ต้องชุบแบบไม่ชุบทุกแก๊งอ่ะไม่ชุบทุกแก๊งเลย ก็คือเดี๋ยวแบบ
อ่าไม่เป็นไรนะสภาเช็คมันมีประวัติ
ครับครับได้
เช็คเลยครับว่าสิบสิบ
เอาเอาเอาพี่เล่นสาม
ทุ่มพี่คือในประกาศมันประกาศเลย
พี่พี่ตาเบอร์อะไรนะพี่ตาเบอร์อะไรนะ
เป็นสิบเจ็ด
เอาเราไปช่วยดูไปแล้วใช่ไหมไม่เป็นไรเอาเอาเราถ้าเราช่วยดูได้เอาเอาเอาแล้วสิบหกเขากับวันเองมาเล่นวันที่สิบหกสองรอบเลยเหรอ
สิบห้า
สิบห้าหลังหลังหลังไหนหลังเที่ยงคืนไหม
ตีสามทุ่มครับ
สามทุ่มสามทุ่มครับพี่
แจ๊มีบ้างสิบห้า
มารีอยู่มานี่คนเสียวคนเสียวมานี่
มีพี่ประกาศตอนทุ่มหนึ่งสิบหกนาทีอ่ะ
กดแทงรองเท้าใส่ใหม่
ก็สิบห้ามีสิบหกก็มี
เก้ามี
เก้ามีสามลี่เอาสามลี่ก็พอแล้วมั้ง
เอาได้ครับแล้วเอากี่ลี่แล้วแต่พี่เลยครับพี่ประเมิน
ที่อีกสองแก๊งที่ที่พี่ได้รับผลกระทบบ้างอาจจะก็เป็นเคลดีอาร์นะจ๊ะถูกไหมจ๊ะ
ถอดรองเท้าใส่ใหม่ถอดรองเท้าใส่ใหม่
อะไรนะพี่
ถอดรองเท้าใส่ใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกสองแก๊งที่มีอาจจะได้ผลกระทบแล้วก็มีไร้ลักกับคิวดีจ๊ะจำไว้หน่อย
ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเขามาอะไรเราค่อยว่ากัน
ได้ได้ได้
แล้วตรงนี้เอาเอาเรื่องของตรงนี้ไปก่อน
ครับพี่
เดี๋ยวเราไปไปเรื่องคนคุณคนไอที่โดนล่าสุดด้วยว่าเขาเล่นกับใครแล้วเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งถ้าเกิดเราให้เสียไม่ได้ก็ต้องให้ครั้งเรื่องนั้นด้วยมาเสียไม่ได้สาม story หรอมามามา
ครับพี่เป็นอย่างนั้นเถอะ
ถ้าลงคนล่าสุดด้วยก็อีก
ไม่ไม่ต้องเยอะมากก็ได้พี่เอาที่พี่เห็นว่าสมควรนะครับพี่มัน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 ก็มันไม่ได้ถามว่าเสียเยอะไหมมันมันก็มันมันก็เยอะแต่ว่าเอาเอาที่เป็นสมควรอ่ะพี่เพราะว่ามันก็ใช้เล่นไปด้วยพี่พี่เข้าใจอยู่ครับมันแค่ชดเชยพี่ผมไม่ได้ไม่ได้อะไรครับ
งั้นผมถ้าผมผมพูดมันจะมันจะน้อยไหมถ้าผมให้คนละเต็มตัวยี่สิบห้าคนห้าสิบทั้งหมดพันสองร้อยห้าสิบตัว
โอ้อันนั้นก็ได้ครับอันนั้นก็เยอะแล้วครับพี่เยอะ
ได้ไหม
ได้ได้ครับได้ครับ
คิดว่าเราสามลี่ต้องได้เยอะกว่านี้ไหมอะไรเงี้ย
แล้วแล้วแต่พี่ต้าเลยครับ
เกินคนละห้าสิบตัวอยู่แล้วอ่ะ
เพราะว่าพี่พี่ต้าก็ให้สวัสดิการมาเยอะด้วยครับได้หมดเลยครับ
เอาเป็นอ่าผมใส่แล้วกัน
ครับ
เออใช่
อ่ะเกาะสองพัน
เกาะสองพันโอเคครับ
เอดีสองร้อย
ครับ
เพนผมอยากให้ซื้อเอาของซื้อได้ซื้อเอาได้ไหม
ครับ ได้ครับพี่ได้ครับ
กระสุนกระสุนถ้ามันเต็มมันยี่สิบสามกระบอกหกสิบหกหกสองสามสามแปดร้อยแปดสิบผมให้สองร้อยสองร้อยห้าสิบดาแล้วกัน
ขอบคุณครับพี่
สองร้อยห้าสิบแม็กสองร้อยห้าสิบแม็กอ่ะเรียบร้อยครับเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
แต่แต่ตังค่าเดิมพัน
ไม่ไม่เป็นไรครับพี่เสียเสียไปแล้วไม่เป็นไรครับ
มันมันเป็นสุดวิสัยจริงว่ะ
ครับ แค่นี้ก็เยอะแล้วครับพี่ให้
โอเคมา
ครับ
อ่างั้นแยกย้ายก่อนเดี๋ยวผมเคลียร์
story
ของแล้วแล้วไอ้ไอ้ไอ้ล่าสุดนี่เรามีโดนด้วยปะเนี่ย
โดนวีลีเดียว
โดนโดน
ด้วยครับ
เมื่อวาน
แก๊งอะไรอ่ะ
แล้วนี่
ไม่ใช่มันพูด
อ๋อสีขาว
เออเอออ่าต่อขอล่าสุด
อ๋อครับ
ชื่อเขายังอยู่ในสล็อตอยู่เลย
เขาโดนใบแล้วเหรอ
โดนแล้วพี่
โดน
นะครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณครับ
ห้าสิบกระสุนห้าสิบเกาะห้าร้อย
เคลียร์แล้วพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
ไปคุยกับโจรมาจะได้เล่นอ่าทั้งหมดกระสุนได้มาสามร้อยเกาะสองพันห้าเอ้ยเกาะสองพันห้าก็คือสตอ
คุยเลยตอนห้าทุ่มจะห้าทุ่มครึ่งนะ
เออปะ
เอาไว้เล่นลีนี้ก็ได้พี่
เออ
ตู้ก็เริ่มเลยเหรอ
เอาเก็บในตู้แล้วก็ให้น้อง
แตกง่ายจ่ายจริง
ได้ได้ได้
ต้อง ยู จี โอ ดี หกสิบแปด
ได้ไปต่อคิวเอา
พี่
ครับ
คุยเรียกให้เรียก
แบ่งขายได้ไหม
โจรอ่ะโจรอ่ะโจร
ไม่ขายกูไปซื้อข้างนอกก็ได้
โจร
ใช่ไหม
ใช่ครับโจรจะเล่น story
โอเคค่ะสักครู่นะ
เฮ้ยนอนอะไรเขาจะเล่นกับโจร
ตอนเข้าวอบอกบอกเพื่อนหน่อยเพื่อนบางคนมันจะไปนอน
พอไม่ตี
อะไรนะ
เข้าวอบอกหน่อยโอโซจะไปนอนอ่ะ
ไม่ไม่มันพูดเล่นมันพูดเล่น
ไอ้เหี้ยกูอ่านไอ้เหี้ย
ไปไหนอะโอโซน
เล่นวันนี้เลยเหรอ
ไปไหนละโอโซน
วันนี้ดิจะเล่นมาไหนอะมึงเดี๋ยวไหนพี่ก็จะหยุดแล้ว
จริงครับพี่ชายเล่น
ไปไปงานมันมันเกิดงานงานงานมันเกิดแฟนนะ
เพลงน้องชาย
พี่ตอนครับหลังนี้คืนนี้มันเกิดผมนะ
พอจะมีสนับสนุนเพลงน้องชาย
อะไรนะน้อง
ฮัลโหลพี่ตอน
มึงเกิดอีกแล้วเหรอ
ผมเพิ่งเกิด
ไอ้เฮียมึงโอ้โหมึงเกิดบ่อยอย่างว่าเกิดแม่เกิดพ่อ
ไอ้มิลเลอร์ไอ้มิลเลอร์ยี่สิบเจ็ด
ไอ้เหี้ยไม่ไม่รอบที่แล้วรอบที่แล้ววันเกิดกูมานั่งเล่นสตอรี่กูมานั่งเล่น story กับ GAGEENANG พี่ตอนบอกว่าเดี๋ยวพี่ให้เลี้ยงหมูกระทะยังไม่ได้เลย
จริงนะ
เออ
มึงก็ต้องไปหาพี่ต๊อดอ่ะถ้างั้นอ่ะ
ค่อยเอา
ไม่ใช่นี่ก็มันเกิดกูเหมือนกันนะ
ไม่ใช่วัดนั้น
พรุ่งนี้วันเกิดกูนะ
แก๊งจัง
เอางี้พี่แต่ผมเคยเปิด
อีกสักสองเดือนนะพี่ต๊อดพี่ต๊อด
เอาให้มึงมึงอยู่กันทุกวันก่อนเถอะไอ้เหี้ย
อีกสักสองเดือนนะจัด meeting แก๊งได้ป่ะพี่
อยู่กับพี่
มึงจะไปทำอะไร
เออ
meeting แก๊งกูได้ยินมาปี
หาเนี่ยดิเฮียหาเนี่ยดิหาล่วงเนี่ย
นั่น
เออ
บอกนะไม่พอนะ
เป็นเด็กเป็นเล็กหาล่วง
เป็นร้อยคนนะ meeting ทีนึงนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเป็นเด็ก
ไอ้เหี้ยเอ็มดีอ่ะเอ็มดี family อ่ะ
เย็ดท้องมาทุกรายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ไม่พูดละ
โอ้ฮัลโหลใคร stream ใครใครดำอ่ะบินแล้ว
พี่ต๊อดแต่ฝั่งผมจะเป็นจริงไหมในแบบ SMD ชายกับ SMD หญิงอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาพี่เปาบอกไอ้เนี่ย
ไปเที่ยวกันเฉยใช่ไหมไปเที่ยวกันเฉย
เฉย
อะไรมึงพูดอะไรเนี่ย
เอาไปเที่ยวเฉย meeting เนาะ
เออเดี๋ยวว่าการ SMD หญิงเขาไม่ไม่น่ามาหรอก
ผมมีให้เหมือนกันผมมีให้
เอา
มาแต่ว่าต้องแยกแยกที่นอนให้เขาเดี๋ย
เออใครหิวไป
ใช่ไหม
ไอ้ที่ถ้าเขาถ้าเขาไปแล้วเขาบอกว่าเขากลับมาเขาท้องสองสามคนนะ
เขามีแฟนกันหมดแล้ว
โอ้โห
แล้วก็น่าจะพี่คนเดียว
เสียสมิงเนาะไอ้เหี้ยมันระวังนะไอ้พวกเสียสมิงอะ
ก็ต้องไปตรวจ
พวกมือปลาหมึกอะ
ก่อนอะต้องไปตรวจ ดี เอ็น เอ ของพี่ต๊อดก่อนอะ